สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่แบบดวง อัปเดตพลังงานความรักนะคะหลังจากนี้ 6 เดือนของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะลัคนามิถุนดาวจันทร์ดาวศุกร์มิถุนได้หมดนะคะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะเป็นดวงแบบโดยรวมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเก็บเอาไปคิดมากคิดเยอะหรือตัดสินใจนะคะแนะนำว่าให้คุณไปดูกับหมอดูส่วนตัวหรือดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะแต่ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอกระต่ายก็แอดไลน์กันเข้ามาได้โพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างนะ ขออนุญาตเปิดพลังงานชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะขออนุญาตเปิดพลังงานชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ปึ๊บพลังงานของการเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะอาจจะเดินไปจ่ายตังไปเดินไปกินไปเที่ยวนะ หรือว่าพลังงานชีวิตของคุณอ่ะคุณก็ทำงานไปสั่งสมประสบการณ์ชีวิตของคุณค่อยๆเติบโตไปอย่างช้าๆช้าแต่ชัวร์ออกแนวนั้นนะคะพลังงานของคุณ ยังมีความเป็นเด็กอยู่เนาะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบที่จะอยู่แบบเด็กๆเป็นเด็กๆอะไรอย่างนี้นะคะมีความอยากรู้อยากเห็นหรือว่าตอนนี้คุณส่องใครอยู่หรือเปล่าใครอยู่ในสายตาคุณอยู่หรือเปล่านะคะคุณเหมือน keep an eye on them มากๆนะคะ on her on him เหมือนกับ ไพ่ตัวเองขึ้นมาเลยเนาะไพ่พลังงานมีคนจ้องมองคุณอยู่หรือเปล่านะคะหนึ่งนะถ้าคุณไม่ได้ไปสืบเรื่องของใครหรือจ้องมองใครอยู่เนี่ยคนที่คุณรักหรือชอบในเชิงโรแมนติกเนี่ย ก็เป็นคนที่เขาชอบคุณในเชิงรักโรแมนติกเนี่ยเขากำลังส่องคุณอยู่นะคะรอดูว่าคุณอ่ะจะเลือกเขาไหมนะเขารอว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่าหรือคุณเป็นคนที่มีทางรักทางเลือกนะคะหรือคนรักของคุณหรือเปล่าที่จับตามองคุณอยู่ก็ได้นะคะ อ่ะคราวนี้นะคะ เรามาดูกันว่า พลังงานสถานการณ์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างในช่วง6เดือนหลังจากนี้นะคะหรือว่า3เดือนก็ได้นะอาจจะเกิดขึ้นในช่วง3เดือนนี้ก็ได้หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลย จนถึง6เดือนนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดมากฟังเอาไว้ ผ่านหู The Golden Mirror Narcissist นะคะ Love Bombing Self Absorbed One Sided นะคะ คุณไปหลงรักใครอยู่หรือเปล่านะคะคนที่คุณหลงรักเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวหลงตัวเองนะคะอาจจะ คุณอะหรือคุณหรือเปล่าที่คุณรู้สึกว่า คุณมั่นใจว่าคนนี้ต้องชอบคุณแน่ๆเลยเขารักคุณ คุณก็เลยเหมือนกับเล่นเกมกับเขา นะคะมันเป็น one sided เนาะเหมือนคุณแบบ พยายามที่จะ ผ่าหัวใจเขาออกมาว่าเขายังมีคุณไหมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณแบบ จะลองแบบ แกล้งทำเป็นรักเขาหรือเปล่านะคะระวังนะว่าการแกล้งไปทำเป็นเหมือนมีใจให้ใครอ่ะตัวเองจะตกหลุมพรางซะเองนะมีมาเยอะแล้วนะคะคนที่แบบตกหลุมพรางตัวเองตัวเองรักเขาเองอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะคราวนี้มาดูกันว่าคนที่มีประเด็นหรือคนที่คุณจับตามองอยู่นะ คนที่อยู่ในใจคุณเนี่ยตัวเขาคนนี้คิดและรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้คะ เขาก็รอคอยที่จะให้คุณสารภาพเปิดเผยความจริงอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าพูดคุยเริ่มต้นพูดคุยนะคะในเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ตัวเขาเองอาจจะไม่ได้เป็นคนที่อยากจะเริ่มต้นอะไรแต่ว่าอยากให้คุณเป็นคนที่เริ่มต้นเนาะ หมัดต่อหมัดนะคะคนนึงก็ Page of Swords นะส่องเก่งคนนึงก็ Page of Wands นะ พิมพ์เก่งก็ได้นะคนคนนี้คุยเก่งนะคะหรือว่า สื่อสารเก่งก็ได้นะคะเป็นคนที่ชอบสื่อสารนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาอ่ะก็พร้อมที่จะสื่อสารขอให้คุณเปิดมานะคะ เป็นธาตุไฟได้นะคนนี้นะเป็นคนที่สามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เสมอนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาเป็นตัวเลือกทางเลือกกับคุณก็ได้นะคะเขาก็เลยเหมือนกับเขาจะไม่ยอมเลือกอะไรง่ายๆถ้ามันยังไม่ชัดเจน ถ้ายังไม่เจอตัวจริงยังไม่เจอคำพูดจริงๆอะไรเงี้ยเป็นคนที่มีอีโก้นะเป็นคนที่ แก่ประสบการณ์นะคะอาจจะเป็นคนมีตำแหน่งมีหน้าที่ที่แบบว่าต้องคอยแบบดูแลคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขามีลักษณะแบบว่า เขาก็มีศักดิ์ศรีของเขามีพื้นที่ของเขาแล้วเขาก็ไม่คิดที่จะง้อใครด้วยคุณก็เลยอยากจะเอาชนะคนคนนี้ด้วยการที่คุณเนี่ยจะไปแกล้งทำเป็นรักเขาหรือเปล่านะคะเพื่อที่จะให้เขาวิ่งไล่ตามคุณไหมนะ คนคนนี้คิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะเขารักคุณไหมเขาชอบคุณไหมคะตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเขายังไม่เห็นนะ เขายังนิ่งๆอยู่ค่ะเขายังไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องสนใจคุณมากไปกว่านี้เพราะว่าเขาอาจจะรู้ทันคุณก็ได้นะ เขาว่าเขาต้องการอะไรที่มันชัดเจนอย่างที่บอกคือคนคนนี้ถ้าจะไม่เจออะไรที่ชัดเจนหรือว่าอะไรที่ stable หรือเป็นอะไรที่แบบว่า long term หรืออะไรที่มันแบบเนี่ยมีคุณค่าจริงๆที่จะมามอบให้หรือว่า เป็นดีลที่แบบมันต้องดีลกันได้จริงๆมันไม่ใช่เล่นเกมหรือมา love bomb อ่ะคือเขาก็ไม่เอาเขาอยากได้คนที่จริงจังจริงใจนะคะพร้อมไปกับเขาจริงๆนั่นแหละเขาถึงจะเปิดใจให้แล้วเขามองว่าคุณอ่ะยังเด็กกว่าเขามากหรือเขามองว่าคุณแบบ เล่นเกมนี้อีกแล้วเขารู้ว่าคุณเล่นเกมก็ได้เขาก็เลยไม่ค่อยหันมามองหรือว่าสนใจเพราะเขาคีปลุกมากๆนะคะเขาก็ทำงานหาเงินของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูเหมือนเขาไม่อยากจะเสียเวลากับ การเล่นเกมหรือว่าการเล่นกับความรู้สึกประมาณนั้นนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูแนวโน้มกันสักหน่อยสิว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาใน6เดือนหลังจากนี้นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ความสัมพันธ์ต้องการการรับผิดชอบค่ะการดูแลอย่างสม่ำเสมอถ้าคุณทำได้ คุณแมทช์กับเขาแต่ถ้าคุณทำไม่ได้เขาก็ไม่คิดที่จะแมทช์กับคุณนะเพราะว่าคนคนนี้เป็น Queen of Pentacles ค่ะเขาต้องการ King of Pentacles เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่สามารถเป็น King of Pentacles ให้เขาได้เขาก็มองหาสิ่งอื่นแต่มองดูแล้วเนี่ยแนวโน้มในความสัมพันธ์คุณจะพยายามหรือเปล่าคุณจะพยายาม ขอให้คุณพยายามจากใจจริงๆนะเพราะไม่งั้นคนคนนี้เมื่อไหร่ที่จับไตได้เนี่ยคนคนนี้ก็จะอาจจะไม่ให้โอกาสคุณอีกก็ได้นะคะอ่ะขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะแต่มองดูว่าคุณอาจจะเห็นไหม ความสัมพันธ์มันจะยังไม่ได้ไปไหนไกลนะคะยังทำการ พิสูจน์กันอยู่ว่าจริงใจจริงๆหรือเปล่าเพราะคนคนนี้ไม่ได้เชื่อใจใครง่ายๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาต้องการความสัมพันธ์แบบนี้ เขาต้องการการดูแลที่เป็นการดูแลจริงๆอ่ะผู้ใหญ่ดูแลกันอ่ะไม่ใช่เด็กดูแลผู้ใหญ่อ่ะคือเด็กดูแลผู้ใหญ่ไงก็เด็กก็ดูแลไม่ดีนะคะไม่ได้ใจอ่ะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ คือผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เขาจะรู้เนาะว่าดูแลกันยังไงนะคะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคือการทนุถนอมที่จริงใจนะคะการดูแลที่แบบการดูแลในเชิง well-being นะคะ การใช้ชีวิตต่างๆในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากมีคนดูแลแบบนั้นเขาอาจจะเหนื่อยมาเยอะก็ได้นะคะคนคนนี้เนี่ยนั่งนิ่งเชียวในที่ทำงานอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เขากลับบ้านหรือเขามีความสัมพันธ์เขาก็อยากเจอความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่ามันปลอดภัยแล้วก็ดูแลเขาได้ เขาต้องการคนที่มีพลังงานที่แมทช์กับเขา แล้วก็เป็นคนที่รักจริงหวังแต่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้ ความอ่อนโยนเข้าหา แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการปรับพลังงานให้เข้ากันเบลนให้เข้ากัน ก็เป็นเชิงบวกอยู่นะแต่มันอาจจะไม่ได้ไปอย่างรวดเร็วอาจจะมีสะดุดบ้างแต่ก็ เหมือนกับคนทั้งคู่ก็พยายามเปิดใจนะคะแล้วก็ให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปอย่างแบบ ประนีประนอมกันให้มากที่สุดอ่ะจะไม่ได้ดึงจะไม่ทะเลาะกันแล้วอะไรประมาณนั้นเนาะถ้าเคยทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจกันนะคะเพราะว่าดูเหมือนถ้าเกิดว่าคุณปรับตัวเองให้มีพลังงานที่เท่ากันกับเขาเนี่ย ก็มองดูว่า มันก็จะต้อง มันจะใช้เวลาแหละ แต่ว่ามันก็จะโฟลว์หลังจากนั้นนะคะ อันนี้มาดูไพ่ ใบชากันบ้างนะคะ ไพ่ใบชา อู้ V นะคะ V Victor นะ Victory in some evidence นะคะ Victory นะคะ มีชัยค่ะ ถ้าคุณคิดการอะไรไว้กับคนคนนี้นะคะ ชัยอยู่ที่คุณแล้ว คุณมีชัยเหนือคนคนนี้แน่นอน แต่ว่าอย่าไป love bomb อย่าไปเล่นเกมพอนะคะ เพราะคนคนนี้รู้ทันหมดนะ บอกเลย กล้องนะคะ an exciting event นะคะ มันจะมี งานสำคัญสำคัญอะไรบางอย่าง มีอะไรรออยู่ให้ได้ตื่นเต้นนะคะ ให้ได้อันนี้กันเนอะ ก็อาจจะได้ไปงานรื่นเริงอะไรด้วยกันหรือเปล่านะคะ งานเปิดตัวอย่างนี้นะคะ Love deep affection and caring ความสัมพันธ์นี้ต้องการความรักที่ดูแลจริงใจนะคะ จริงใจที่มาจากใจจริงๆ อะไรประมาณนั้น ไม่ใช่การที่แบบว่าแค่มาแกล้งทำเป็นรักแล้วก็จากไปอันนี้ไม่ได้นะคะ อ่ะ Peace and Harmony ค่ะ มองดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นในเชิงที่แบบว่า สามัคคีกันมากขึ้น ดีต่อกันมากขึ้น ทำความเข้าใจกันมากขึ้น ให้โอกาสกันมากขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ